ดูข่าวทางบึงกาฬก็แล้วกันนะครับ บึงกาฬครับจัดโครงการมหกรรมสุขภาพและกะเสวนาวิชาการทางสุขภาพ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา เก้านาฬิกาที่บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬครับได้กำหนดจัดโครงการมหกรรมสุขภาพและเสวนาวิชาการของจังหวัดบึงกาฬประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยประกอบภายในงานประกอบไปด้วยมหกรรมในเรื่องของสุขภาพแสดงนิทรรศการ แลกเปลี่ยนความรู้ด้านสุขภาพและการเสวนาวิชาการทางสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับให้ประชาชนผู้เข้าร่วมมีความตระหนักตระหนักรู้นะครับในด้านของสุขภาพและการดูแลตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพ และก็เพื่อให้ ประชาชนและผู้เข้าร่วมงาน มีความรู้ทางด้านสุขภาพ เพื่อกับเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพของตนเอง สามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้ โดยกำหนดจัดจัดกิจกรรมนะครับก็คือที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือ วันที่ สามสิบ นะครับพฤศจิกายน ถึงวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละนะบริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงนี่เพิ่นตำข้าวเม่าอยู่นี่มันนี่ตอกตอกอยู่นี่ครับ แล้วก็เป็นการเสวนาเรียนรู้นะครับเปิดมือเลยเด้ ทั้ง ตั้งแต่ เก้านาฬิกานะครับกิจกรรมจัดขึ้นจนฮอด อ่าสองทุ่ม ของทุกวันนะครับของตั้งแต่วันที่สามสิบถึงวันที่หนึ่งครับสองมื้อนำกันเนาะผ่านมาแล้ว ก็ได้ไปร่วมกิจกรรมด้วยดีมีคอนเสิร์ตพร้อมได้ ตอนกลางคืนนะครับมีคอนเสิร์ตให้ได้รับชมกันด้วย เพราะฉะนั้นก็กิจกรรมทางด้านสุขภาพก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอขอบคุณด้วยก็แล้วกันกับข่าวดีๆกับงาน มหกรรมสุขภาพและเสวนาวิชาการทางสุขภาพจังหวัดบึงกาฬนั่นเองครับ อ่านี่ผลิตภัณฑ์นี้ครับเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น ขนมแน่อ่า สบู่แน่นะครับเพิ่นเห็ดแล้วก็น้ำมันหอมระเหยแน่ นี่ครับพวกนี้เป็นตะกอนสบู่ นี่แต่ละตำบลแต่ละพื้นที่เพิ่นจะมาร่วมงานกันนะครับนี่ เป็นอันอันนี่ก็อันนี้ ประคบเออนี่นี่ สมุนไพรพวกขี้มินพวกอัน สมุนไพรชันนี่ นี่เป็นอันสบู่อันยายานวดยามอง อ่านี่คือกิจกรรมดีๆนะครับที่เพิ่นจัดขึ้นบริเวณริมโขงจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดวงตา บี ไอ Star สินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้ โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่